ครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดียามกลางวันวันนี้นะครับนะแล้วก็จบไปแล้วกับพระปิดตานี่ฮะลังแรกนะครับของหลวงปู่อิ่มนะครับ วันนี้ครับเดี๋ยวเรามาลุยกันพี่ชายนะครับกับพระผงขุนแผนรุ่นหัวใจขุนแผนของหลวงปู่มหาศิลานะครับ รุ่นนี้ครับนะสมทบร่วมบุญนะครับนะบูรณะนะครับ องค์นะครับหลวงปู่องค์ใหญ่นะครับที่เราผ่านกันนะครับนะเป็นองค์สีทองนะครับทำเป็นองค์สีทองทั้งองค์ครับสำหรับรุ่นนี้ครับรุ่นหัวใจขุนแผนนะครับนะบอกเลยว่านะครับราคายังแบ่งปันนะครับพี่ชายนะครับนะเพจอื่นหรือกลุ่มอื่นนะครับราคาขึ้นผมไม่รู้ แต่เพจเรานะครับขอเปิดแบ่งปันราคาเดิมพี่ชายนะครับถ้าหมดชุดนี้ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะพี่นะเดี๋ยวนี้มาลองเลือกชมดูพี่ชายนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับพี่ชายนะครับ เดี๋ยวมารายการแรกกันเลยแล้วกันนี่รายการแรกครับ นะฮะรายการที่1ครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อชมพูผงพราย นะฮะเนื้อชมพูผงพรายครับรายการนี้นี่ฮะ เลข code number อยู่ด้านล่างครับเลข code number หมายเลข11นะฮะ เลข code number หมายเลข11ครับเนื้อชมพูผงพรายปิดทองฮะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่250 บาทนะครับ250 บาทนะครับรายการที่1ฮะ รายการที่2ครับมาลุยกันต่อนะครับกับรายการปิดทองโบราณนะครับรายการนี้นะครับนะเป็นเนื้อดำนะฮะกากยายักษ์นะครับเนื้อดำกากยายักษ์ครับรายการนี้รายการที่2นะครับเลข code number นะครับหมายเลข174เลข code number หมายเลข174ครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่250 บาทเอาอย่างนี้ละกันถ้าพี่ๆรับคู่ผมขอคู่ละ450นะลดไปอีก50 บาทนะครับ ต่อมารายการที่3ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันปิดทองเนื้อผงน้ำมันปิดทองฮะพี่ดูด้านหลังคมๆเลยพี่ชายรายการนี้เลข code number หมายเลข24ฮะเลข code number หมายเลข24ฮะรายการนี้นะครับนะรายการที่3นะครับต่อมารายการที่4รายการที่4ครับรายการนี้เป็นเนื้อฟ้ามหาบารมีฮะเนื้อฟ้ามหาบารมีเลข code number หมายเลข43ครับเลข code number หมายเลข43ครับรายการนี้250 บาทนะครับพี่จ๋านะฮะต่อมารายการที่5ครับ นี่ฮะสวยรายการที่5นะครับน้ำตาลมหานิยมปิดทองเนื้อน้ำตาลมหานิยมปิดทองรายการที่5ครับเลข code number หมายเลข14นี่ฮะ14อะไรไม่รู้พี่นะมีปิดทองอยู่ด้านหลังอีกตัวหนึ่งนะรายการนี้เนื้อน้ำตาลมหาบารมีนะครับเอ๊ะ แป๊บนึงดูแป๊บ รายการนี้เป็นเนื้อ น้ำตาลมหานิยมเนื้อน้ำตาลมหานิยมครับปิดทองโบราณ นะครับรายการที่5 ต่อมารายการที่6ครับนะฮะรายการที่6รายการนี้เป็นเนื้อดำกากยายักษ์ปิดทองครับรายการที่6เนื้อดำกากยายักษ์ปิดทอง รายการนี้นะครับนะเลขค้นเบอร์120เนี่ยเลขค้นเบอร์120ครับรายการนี้ฮะรายการที่6ต่อมารายการที่7เนื้อฟ้ามหาบารมีครับอีกมาอีกหนึ่งองค์พี่ชายเนื้อฟ้ามหาบารมีเลขค้นเบอร์146เลขค้นเบอร์146ครับรายการนี้ฮะนะ250บาทจับคู่450นะพี่นะนะฮะแบ่งได้ประมาณนี้นะพี่ชายนะ ต่อมารายการน้ำทองเหลือเพียงอยู่แค่2องค์แล้วนะครับน้ำทองเหลือเพียงแค่2องค์แล้วรายการนี้เป็นเนื้อดำกากยายักษ์ลงน้ำทองฮะรายการที่7นะครับเหลือ2องค์แล้วพี่เลขค้นเบอร์101ฮะเลขค้นเบอร์101ครับรายการที่8ฮะ ต่อมารายการที่9ครับรายการนี้เป็นเนื้อฟ้ามหาบารมีเลขค้นเบอร์หมายเลข146นะลงน้ำทองฮะนี่ฮะเหลือแค่2องค์นี้เท่านั้นพี่นะองค์ละ250บาทเท่ากันพี่นะองค์ละ250บาทเท่ากันนะครับจับคู่450บาทนะครับนะ ต่อมาเหลือ2องค์พี่น้ำทองเหลือ2องค์นะ ต่อมารายการที่10รายการนี้เป็นเนื้อผงชมพูพายครับเลขค้นเบอร์130เลขค้นเบอร์130แบ่งปันที่200บาทนะครับแบ่งปันที่องค์ละ200บาทนะฮะสามารถจับคู่ได้350เท่านั้นนะฮะสามารถจับคู่ได้350นะครับ นะฮะต่อมารายการที่11รายการที่11รายการนี้เป็นเนื้อขาวดอกลักซ้อนนะครับนะผงพุทธคุณเนื้อขาวดอกลักซ้อนผงพุทธคุณเลขค้นเบอร์หมายเลข39เลขค้นเบอร์หมายเลข39 200บาทครับ ต่อมาเป็นเนื้อน้ำตาลมหานิยมเลขค้นเบอร์772เลขโค้ดเบอร์772ครับรายการที่12ครับนี่ฮะสวยๆเลย นี่ฮะ200บาทนะครับต่อมารายการที่13ครับ13รายการนี้เป็นเนื้อเขียวพกกระซับ นะครับเนื้อเขียวโภกทรัพย์นะครับรายการที่13เลขค้นเบอร์1019 1019นะครับต่อมารายการนี้ครับรายการที่14เลขค้นเบอร์348รายการนี้เป็นเนื้อดำกากยายักษ์ผงพุทธคุณฮะ รายการที่14นะครับ ต่อมารายการที่15นะครับรายการที่15รายการนี้เป็นเนื้อน้ำตาลมหานิยมฝังพลอยโรยพลอยเสกฮะโรยพลอยเสกครับพี่ชายเลขค้นเบอร์หมายเลข145นะครับองค์นี้แบ่งปันที่220บาทจับคู่นะฮะ400นะครับ220บาทจับคู่400ครับพี่ชายนะครับ ต่อมารายการนี้เป็นเนื้อขาวดอกรักซ้อนโรยพลอยเสกครับนี่โรยพลอยเสกสวยๆเลยนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข54ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข54ครับรายการที่16 220 บาท ต่อมารายการที่17ครับรายการนี้เป็นเนื้อฟ้ามหาบารมีเลขค้นเบอร์หมายเลข83โรยพลอยเสกครับรายการนี้รายการที่17ครับ ต่อมารายการที่18นะรายการนี้เป็นเนื้อดำกากยายักษ์โรยพลอยเสกเลขค้นเบอร์หมายเลข145เลขค้นเบอร์หมายเลข145ครับรายการนี้นะครับ รายการที่18ครับ220 บาทจับคู่400นะพี่นะต่อมาครับพี่ชายรายการจะไปรายการนี้เป็นเนื้อเกสรน้ำมันนะฮะเนื้อผงเกสรน้ำมันพี่โรยพลอยเสกเลขค้นเบอร์หมายเลข94เลขค้นเบอร์หมายเลข94ครับพี่ชายนะฮะ รายการที่19นะครับ นะฮะต่อมารายการที่20นะฮะ รายการ20เป็นเนื้อผงน้ำมันครับเหมือนเดิมพี่นะฮะเนื้อผงน้ำมันเลขค้นเบอร์479เลขค้นเบอร์479พี่รายการนี้เอาไป200 บาทนะครับ ต่อมารายการ21นะครับเป็นเนื้อผงน้ำมันเหมือนกันพี่ชายเลขค้นเบอร์251รายการนี้ก็เอาไป200 บาทเหมือนกันพี่ชายนะครับคู่นี้นะฮะก่อนปิดคลิปผมจัดโปรโมชั่นให้คู่นี้ผมขอคู่นี้300 บาทผมปิดให้ครับ นะครับก่อนจบคลิปก็มีแบ่งปันพี่ชายครับ20รายการวันนี้นะครับผงขุนแผนรุ่นหัวใจขุนแผนของหลวงปู่มหาศิลาวันนี้มาเปิดแบ่งปันพี่น้องเหมือนเดิมครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามกันด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ